โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้กลับมาอยู่เกม One Punch Man The Strongest อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็ขอรีบๆหน่อยนะครับผมรีบๆสุ่มรีบๆไปนะครับ ก็เพราะว่าก็นะครับมันเป็นวันปีใหม่นะครับผมก็เพื่อนมาบ้านนะครับ นะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องข้าวเช้านี่คือยังไม่ได้กินนะครับผม คือแบบตื่นสายมากเมื่อคืนนอนยังดึกเลยนะครับ ก็ เลยจะต้องได้มารีบๆสุ่มรีบๆไปนะครับก็ดูเวลาเอาแล้วกันนะครับผมเวลา เอ่อ สิบเอ็ดโมงห้าสิบแปดนี่เรียกว่าเป็นบ่าย ก็อีกนาทีเดียวเที่ยงแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องรีบๆสุ่มนะครับตามธรรมเนียมช่องเรานะก็ต้องสุ่มตัวเหลืองก่อนนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผมชอบสุ่มตัวเหลืองก่อนนะครับ แต่ว่าสุ่มรอบเดียวพอเพราะว่ารีบนะครับหิวนะต้องรีบสุ่มรีบไปกินแล้วนะครับผม ก็คือผมเนี่ยอยากจะได้ลูกแก้วสักสองลูกนะพาสองอะไรอย่างนี้นะครับ ผมคิดว่าตั๋วไม่น่าพอนะครับผมแต่ว่าเราก็จะลองสุ่มดูก่อนเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้ซื้อตั๋วดำนะครับ ไอ ดี นี่คือสามศูนย์คือผมก็ไม่ค่อยได้จริงจังแล้วนะครับช่วงนี้ นะ บอกกันตามตรงเลยว่า ไอ ดี นี้ไม่ค่อยได้จริงจังแล้วนะครับผมก็จะแบ่งเน้นห้าหนึ่งเก้า ไอ ดี ที่เข้ามาทำ quest นะผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าตั๋วไม่พอเนี่ยเราก็ ช่างหัวแม่งนะครับแต่ว่าผมจะสุ่มให้มันหมดเลยแหละ นะครับก็ไม่ค่อยอยากจะเล่น ไอ ดี แล้วเท่าไหร่แต่ก็ยังจะเล่นไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าซีนเคลื่อนจะเข้านะครับ ผมคิดว่าถ้าต่อจะเป็นเคลื่อนมาถ้าผม เกลือรอบนี้แล้วไปซื้อตัวดำมาสุ่มอีกเนี่ยตั๋วไม่น่าพอแต่ว่าก็คงจะเติมเอานะครับผม เออ นะครับไม่พอก็เติมเอานะครับ แต่ว่าตอนนี้นี่คือถ้าจะเติมเอาทะเลพาสปอร์ตก็คงไม่ได้นะครับเพราะเรามีแค่ไหนเราก็ใส่ได้เท่านั้นนะครับเพราะว่า ตังค์ยัดตัวห้าหนึ่งเก้าหมดแล้วนะครับผม ไม่มีตังค์มาเติมตัวที่ต่อแล้วนะห้าหนึ่งเก้าไม่ได้เอาทะเลนะแต่ว่าก็ลองสุ่มตัวดำแนวขับนะตอนนี้มีอยู่ร้อยกว่าใบเลยนะครับผมอัศวินเคลื่อนเข้าได้แน่นอนนะครับ ยกเว้นว่าผมจะไปสุ่มแทงท็อปแล้วตัวหายนะครับแล้วก็ได้หินมานะครับผม แต่ว่าแทงท็อปเนี่ยผมก็ดูก่อนนะครับอาจจะสุ่มอาจจะไม่สุ่มนะครับ สำหรับตัวห้าหนึ่งเก้านะเรื่องตั๋วพอมันพอเว้ยแต่ว่ากลัวว่าถ้าผมสุ่มแทงท็อปแล้ว ตั๋วมันจะไม่พอสำหรับเจ้าอัศวินเคลื่อนนะครับ แล้วก็ได้ทะเลมานะครับ สุ่มมาเรื่อยๆเลยครับไม่ต้องหยุดครับผม เพราะเรารีบนะหิวข้าวมากๆเลยนะครับ ก็ต้องรีบสุ่มรีบไปกินนะครับ ผมขอข้ามไปตอนที่ได้ของดีๆเลยแล้วกันนะครับ เฮ้ยตอนนี้หินมาแล้วโอ้ยตกใจลูกแก้วเฮ้ยแล้วก็ลูกแก้วมานะผมได้ลูกหินได้ลูกแก้วนะครับผม ถือว่าสวยนะครับ มาเปิดต่อเลยเรา เปิดกันต่อนะครับผมเปิดกันต่อเลย เปิดไปเรื่อยๆนะครับขอข้ามไปเลยแล้วกันนะ เฮ้ยสีทองอ่ะโอ้โหไอ้เหี้ยทะเลปะเนี่ยไม่ใช่โอ้โหใต้ดิน โคตรหลุดเลทอ่ะสุ่มตู้อ่าราชาทะเลเหี้ยใต้ดินโนโอ้โห หลุดเลทจัดๆเลย แล้วสีทองมาโอ้โหลูกแก้วเอ้ย มันก็โอเคนะเพราะว่าผมคิดว่าหินเราไม่น่าพอทำพาร์ทสองนะครับแต่ว่าได้หินมาก็ถือว่าโอเคนะครับ ผมก็ไม่ได้ดูด้วยสิว่าหินเรามีเท่าไหร่นะเดี๋ยวมาดู สุ่มไปเรื่อยๆเลยนะครับจนหมดเลย จนหมดนะครับแล้วจะได้โอ้โหสี่ตัวมาแล้วนะครับสามสิบหกใบนะครับ มาดูว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมแล้วก็โอ้โหสีทอง โอ้ย ทะเล กูไม่ได้อยากได้มึงกูอยากได้ลูกแก้วเพื่อนโอ้โห เกินไป กูไม่ได้อยากได้มึง แล้วดูซิจะได้อะไรรอบนี้โอ้โหเกลือ รอบนี้เว้ยผมจะไม่ดูหน้าจอ ผมจะไม่ดูหน้าจอว่าได้อะไรนะมามาสุ่มเลยสุ่มเลย อะไรวะ มาดูกันครับเฮ้ยเฮ้ยได้ลูกแก้วเฮ้ย ของโคตรดี ได้ลูกแก้วแล้วทุกคน ขอจบคลิปเกินเลยแล้วกันนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับบ๊ายบายครับ